โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยโอ้ย ย้อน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 โอ้ยโอ้ย ตัวนี้ใหญ่เลย โอ้โหโดดโดด โดดแล้ว โอ้โหดำ ดำปิดเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าสถิติใหม่มาแน่วะ เดี๋ยวต้องให้โอ้โห โอ้โหวิ่ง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  หมดยังพี่ โอ้โหกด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 อีกแล้ว โอ้โหหมดยังหมดยัง หมดยังพี่ เดี๋ยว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  กูจะหมดแล้วมึงหมดยัง สวิง โอ้โหสวิงแม่งเล็กกว่าปลาย เดี๋ยว